สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปรับประทานหอยทอด ร้านป้าอ้อ ผัดไทยหอยทอด อยู่ตรงหน้าบริเวณตลาดโต้รุ่ง ลานทองนะครับ บริเวณถนนติวานนท์ ทางวิ่งจากปากเกร็ดไปทางเมืองทองธานีนะครับ อยู่ซ้ายมือ ร้านป้าอ้อนี่ก็จะขายหอยทอดผัดไทยกระทะเหล็ก ใบโต ผัดกันสดๆ ทอดกันใหม่ๆ เป็นที่ชื่นชอบของชาวหมู่บ้านลานทองและคนที่ผ่านไปผ่านมา มีโอกาสเข้าไปรับประทานจึงพามาแนะนำ หอยทอดตัวใหญ่นะครับ แป้งนุ่มหนา แล้วก็ทอดได้อย่างพอดี โดยเฉพาะวิธีการทอดของป้าอ้อ กรอบนอกนุ่มใน จะทานนิ่มทานกรอบ ก็แจ้งกับป้าอ้อได้เลย ส่วนถั่วงอกนี่เรียกว่าตัวใหญ่ๆ ใสๆ ผัดกันแบบกรอบๆ น่ารับประทาน ผ่านไปผ่านมาย่านถนนติวานนท์ เลยจากห้าแยกปากเกร็ด มุ่งไปทางเมืองทองธานี อยู่ซ้ายมือเลยปั๊มบางจากไปเล็กน้อย สังเกตสะพานลอยก็จะเห็นร้านอยู่ติดกับถนน ฝีมือการทำหอยทอดเรียกว่าไม่เป็นสองรองใคร ผ่านมาขอแนะนำ